เฮาครับ ใส่หวดนึ่งปลา เบอร์อะไรเจ๊
เอาปลามา
พี่น้อง เขื่อนลำปาวนะครับ โอ้โห
มาหลายครับ
โอ้ย ไม่เห็น
โอ้ย เอาละ เอาละ ใส่ข้าวแบบอีสานบ้านเฮาครับผม
ปกติมันสิมีพาข้าว
นี่ นี่ นี่ก็ได้ อีสานบ้านเฮาเฮ็ดจังซี่ล่ะ แต่ก่อนมีกระด้ง มีกระด้งเป็นกระเขินด้วยเนาะ
ฟัดเนาะ ตัวฟัด
เออ เดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้ว มันพัฒนาแล้วก็ใส่
หลวงพ่อเฮากำลังตำแจ่ว โอ้ ข่าตะไคร้ ครับ ซ้ำนี่หว่า ข่าตะไคร้ เทียม โอ้ แสบตาเหลี่ยมแมบโลด เปิดไฟสองดวงเนาะ
ไฟสองดวง
โอ้ย อีสานบ้านเฮาครับ ใส่หวดนึ่งปลา โบ้ย เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย นี่เป็นเลยเนี่ย ของแท้เลยอีสานบ้านเฮาแหละ นึ่งใส่บดหุงข้าวแล้วครับ แซ่บ นั่นมีหยังนั่นคือแหลกแล้วเนี่ย นี่แม่ นี่แม่
ตำแจ่วซื่อๆ ครับ อ๋อ เอาปลาร้าใส่
โอ้ ขาดบ่ได้ตัวนี้
บ่แม่นเชฟกระทะฮ้างครับ นี่เชฟเด็ดดวงครับ
เด็ดดวง
หัวเหลี่ยม บองปลาร้าครับ บองปลาร้า อีสานบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ
เชฟ ไม่ใช่เด็ดดวงหัวโล้นหมูคู่
หัวเหลี่ยมดีปะ
เหลี่ยมดี
หัวเหลี่ยมดีปะลูก
พ่อ คันลูกเว้าหยังพ่ออย่าเครียดเนาะ พ่อเคยถือกัน ใส่เครื่องเนาะ มันจะแซ่บตัวนี้พ่อ
แซ่บนะ
เอา มันสิบ่เข้มบ่เหรอ ต้องหยังตัด
มันต้องผงชูรสครับ
แซ่บมาก
หัวครับผม
ชูรสอาจิโนโมโตะว่าใส่ได้ ลูกมัก ลูกมัก
ใส่บ่หลายครับ
โอ้ย ไม่เห็นเลย
โอ้ย เอาละ เอาละ
แซ่บเนาะ อันนี้ต้องน้ำตาลหยอดบ่พ่อ
เท่านั้นละ
กันเค็มเนาะ ก็ต้องกัน
ความเค็มมัน โอ้ย พูดเลย
บัดนี้คันเฮาบ่ใส่น้ำต้มก็ได้แม่นบ่พ่อ
ได้ครับ
หรือน้ำเปล่าธรรมดา
น้ำเปล่าก็ได้ครับ แต่ว่าบ่ต้องใส่ เพราะว่าน้ำเขาใส่แล้ว เอาน้ำปลาร้าเลย
ใช้น้ำปลาร้าอีกทีนึง
ใส่แล้วนี่มันมีแล้ว มัน
เก็บของอยู่สองคนพอลูก
แซ่บแท้
เอาน้ำปลาร้า
น้ำใส่อีกหน่อย
คือต้องห่างกัน
เอาลูกชายเนาะ โอ้ย
มันเที่ยวนะ เอา
เอาน้อย
โอ้ย แจ่ว เอิ้นว่าตำแจ่วครับ รอบสองครับ โอ้ ปลาเฮาใกล้สุกแล้วตัวนี้พ่อ นี่พี่น้องมาเนี่ย ลองมันจะค้ำมันกันนะ ค้ำมันเยไปเลย นี่ดูรส นี่แมนยู แนยู แมนยู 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 แมนยู
ขึ้น
โอ้ บักเขือขึ้นด้วยนี่
มารับเดี๋ยวกับเขา เอาเขาแล้วบอกให้จอดนะ หน้าหอพัก นั้นมาจอดค่ายไว้แล้วยางกลับขึ้นมาอีก
คืนบ่
แก้ผู้เฒ่า
บ่ มันกรอบแซ่บ
บ่ ซุปเปอร์เก่ง โอ้ย มักสวรรค์
มาบัดนี้
คิดฮอดบ้านเลยเห็นหวดเขา
ขอบคุณพ่อใหญ่ไก่แจ้ง พี่
อันนี้พ่อ
ขอบคุณพ่อใหญ่ไก่แจ้ง ลูกเขื่อนลำปาวครับ บ่ ที่เอาปลามาให้กิน
อันเราบอกว่าเอาไปฝากเพิ่นในดวงเด้อ อันส้มปลา เดี๋ยวจังเอามาอีก กับยังก็หม่ำปลาไหม
หม่ำไข่ปลา
บ่เป็นตัวไหม ตัวน้อยนะ
โอ้
ปลา
แม่น แม่นส้มปลา
ครับ เป็นแล้ว
ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ แจ้งๆ ครับ
ไม่เจ็บ
เอาปลามา
เออ พี่น้อง
ปลาเขื่อนลำปาวนะครับ โอ้โห
ปลาจากเขื่อนลำปาวครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แจ้งเด้อ
แจ้งหามา
เอาปลามาให้สู้ให้กิน
ใส่ด่าง ใส่ด่างมาสด
ๆ เดี๋ยวอยู่กินน้ำ
มา
มาแล้วมา
โอ้ย
โอ้ มาได้เวลา ปลา เอาปลาคือคมกันนะครับ
มักตัว
แต่มันมากันว่าเออ เจ้ากันเนี่ย พี่น้องเอ้ย มาได้กินข้าวกันน้ำกันเด้อ
มาแล้วครับ นึ่งปลามาแล้ว การกินปลาเราต้องกินตรงโพงมันครับ ตรงโพงท้องมัน
พุง
อ๋อ เขาเอิ้นว่าพุงบ่
ครับผม พุงครับ
มาใกล้ครับ ตากล้องครับไหมพี่ ปลา
ตรงพุงปลา
บ่ครับ กลางก็ถือว่ามี ดูใกล้ครับ ตากล้องอีกหน่อย เบิ่งนะนี่ครับ คำสิเมียนเลยได้อบัดเบิ่งเด้อพี่น้อง ไม่ใกล้ครับตากล้อง
โอ้ วบเข้าไป โอ้ย อ๋อ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
ครับ ครับ ครับ
ครับ ปลาแดกพ่อใหญ่เด็ดดวงครับ ที่เด็ดเด็ดหนึ่ง ปลาครับ เนื้อปลา เบิ่ง ปลาสดๆ เนื้อปลามันจะ คันสดๆ มันก็ครับ ตากล้อง
มันหวานเนาะ
มันสิหวาน โอ้ย ยำเขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวมันแซ่บนะ อ๋อ กินแจ่วบ่พ่อ เดี๋ยวแซ่บครับ
ก็ระวังเดี๋ยวมันจะเท่
ตัดเลย พาไปกิน เนี่ยมันหวานเนาะ
หวานครับ
อันนี้มันบ่แบบ หวานเลย
มันบ่คาวไหม มันหอม
โอ้ย
ปลาธรรมชาตินะ
เจียว
สวัสดี
โอ้
เราหิวบ่คืออะไร ฮ้อนก็ฮ้อน
โอ้
บอกเลย
กลางเด้อ
วางกลางเด้อ
อื้อหือ
ตัวเลย
ฮ้อนความกลางความ โอ้ย ลูกเต้าเสียประกันนี่คือสิเรียบร้อยเนาะ ลูกคนไหนที่ทำประกันไว้นี่นะ กินข้าวดีแซ่บดี เสียใจเด้อ
บ่ได้ง่ายหรอกเนี่ย
บ่ได้ง่ายหรอก ซุ่มส่งประกันบ่ได้ตายก่อน ในเดือนปีละ 20,000 30,000 นี่เนาะ ยิ่งพวกหวังดีเยอะนี่แล้วเนี่ย กินข้าวดีปานนี้ ยายหนูอีกผู้หนึ่ง
เมื่อใดจะให้มาตายซ้อนดีว่าเลย
ยายหนูจนเขาเซาเฮ็ดประกันเลยไม่รู้ไหม กินข้าวเบิดทีละสองจานสามจานเนาะ มื้อนี้ก็
บ่ป่วยเยอะ
เบิ่งนี่อีกผู้หนึ่งครับพี่น้อง นี่แหละอีกผู้หนึ่ง กินข้าวเบิดทีละสองติ๊บครับผม เอ้ย นี่แหละก็อยู่ดีมีแฮง เห็นผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีความสุข
ขอบคุณครับ
อยากให้กินมาสู่อยากสู่กินกัน มีความสุข ดูดหัวปลาพร้อม กินเบิดได้อพ่อเด้อ
ครับผม
ได้กินก้างในตาดีเนาะ เฒ่าไปยังก้างเกี่ยวออกปั๊บเลย
เอาอย่างก้าง
คนอีกผู้หนึ่ง
แม่นบอกลูกหลานเนี่ย ซุมเฮ็ดประกันเสียใจมันเด้อ บ่ตายง่ายหรอก กินอิ่มหนำสำราญเนี่ย
เอ้ย ความสุขนะครับ นะครับ
ครับพี่น้อง
แฮงความสุข สำหรับมื้อนี้ก็ให้อาจารย์สองคนมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ฮักกันแพงกัน แล้วก็สุขเก่ง
ขอบคุณครับ
มวย หนึ่ง สอง สาม เย้ ก็แล้วพี่น้อง เอา